ขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่เกม Summoner War Chronicles กับผมมิสเตอร์ซิลเวอร์นะครับสำหรับใน part นี้ผมก็จะพาเพื่อนๆมาอัปเดตกิจกรรมใหม่ตอนเที่ยงคืน 11 นาทีต้องบอกเลยว่ากิจกรรมใหม่เนี่ยโคตรเยอะ รวมถึงแจกวาคิรี 5 ดาวด้วยนะครับและก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปผมก็จะมาแนะนำร้านค้ารับเติมเงินเกม เติมถูกกว่าเติมเองร้าน PowerPay เขาจะช่วยประหยัดเงินในกระเป๋าของเพื่อนๆได้เยอะเลย ไม่ว่าจะเป็นเกม Ragnarok Origin Summoner War Chronicles Genshin Impact Ragnarok X Next Generation และยังมีเกมอื่นๆอีกมากมาย ถ้าอยากรู้ว่ามีเกมไหนบ้าง ก็สามารถทักไปที่FANPAGE Facebook PowerPay หรือถ้าไม่สะดวกช่องทาง Facebook ก็สามารถ add ไลน์ @PowerPay ฉะนั้นนึกจะเติมเกมนึกถึง PowerPay นะครับ ก็เรียกได้ว่าสำหรับ Summoner War Chronicles เนี่ยเขาแจกหนักแจกโหดเหมือนโกรธกันมา ตั้งแต่มีกิจกรรมเข้ามาไม่หยุดอัปเดตนู่นนี่นั่น dungeon ใหม่ ยังมีกิจกรรมใหม่อัปเดตเข้ามาด้วยนะครับ เริ่มกันที่กิจกรรมกระต่ายใบไม้ร่วง เขาก็จะให้เราเคลียร์วิธีการฝึกฝนวิธีการผจญภัยศึกกวาดล้าง และเคลียร์รอยแยกตามจำนวนที่เขากำหนดนะครับ ก็จะได้รับเป็นคัมภีร์เวทมนต์ถ้าเราทำครบ3วันจะได้รับเป็นกระต่ายใบไม้ร่วง เป็นพาหนะน้องต่ายแบบนี้นั่นเองนะครับ ส่วนกิจกรรมถัดมาคำขอของศาสตราจารย์ลูน่าเขาจะให้เราเนี่ยรวบรวมลูกกวาดเพื่อมาแลกของรางวัล ของรางวัลที่มีให้แลกก็จะมีตั้งแต่ scroll 5 ดาว เป็น scroll การันตี monster 5 ดาวนะครับ 1 ตัวไปเลย แต่ต้องใช้ 10,000 ลูกกวาดนะครับ มี scroll 4 ดาวที่สามารถแลกได้ 5 ครั้ง มี scroll เวทมนต์ที่เราจะสามารถแลกได้ 30 ครั้ง ก็ 30 ใบ scroll ส่วนของอื่นๆเนี่ยสามารถแลกได้ไม่จำกัด แค่เรามีลูกกวาดถึงตามที่เขากำหนดนะครับ ซึ่งลูกกวาดเนี่ยเราจะสามารถหาได้จากการล่าสัตว์ประหลาดตาม monster ต่างๆใน map พวกนี้ เวลาเราตี monster พวกนี้ก็จะมีโอกาสที่เราจะได้รับ แน่นอนว่าเป็นโอกาสเขาจะไม่ได้ drop ทุกตัวนะครับ อาจจะตีนานหน่อย ตีไวหน่อย ซึ่งถ้าจะให้ดีอ่ะก็ลองไปตี monster map หลังๆดูนะครับ จากที่ลองตีดูไม่ค่อยตกนะครับ แต่มันก็มีตกอยู่บ้าง นอกจากสัตว์ประหลาดแล้วเรายังได้รับจากการรวบรวมขุดแร่หรือเปิดหีบสมบัติ พวกนี้ก็จะมีโอกาสได้รับหมด หรือถ้าเพื่อนๆคิดว่าการฟาร์มลูกกวาดแบบนี้ยากเกินไปนะครับ เขาก็จะมีให้เราไปเคลียร์ภารกิจเพื่อรับลูกกวาดแบบมหาศาลได้ ก็เคลียร์วิธีการฝึกฝน 5 ครั้งได้รับลูกกวาด 200 ยิ่งถ้าเรามีพวก pass summoner pass arena ก็จะได้รับรางวัลคูณ 2 นะครับวิธีการฝึกฝนศึกกวาดล้าง พวกนี้จะต้องลง 5 ครั้งด้วยกันถึงจะได้รับ 200 แล้วก็จะมีท้าทาย arena 15 ครั้งจะได้รับอีก 200 นะครับ ถ้าคูณ 2 ก็บวกไป ส่วนถ้าการเล่น quest ซ้ำเนี่ยจะได้อยู่ที่ 100 และเข้าร่วมกิจกรรมใน field ประเภทรวบรวมขุดแร่ตกปลาพวกนี้ก็จะได้อีก 250 ด้วยกัน ซึ่งถ้าเพื่อนๆอยากได้ scroll แบบไวๆนะครับ แนะนำต้องจัด pass แล้วล่ะครับ <laughs> ต้องมีตะบะแตกกันบ้างล่ะครับ เพื่อของรางวัลขนาดนี้ กิจกรรมของเขาไม่จบเพียงแค่นี้นะครับ ก็ยังมีบันทึกการฝึกฝนของ monster เขาจะเป็นการฝึกฝนของแต่ละตัว เล่มแรกก็จะเป็นวาคิรีน้ำ เล่มที่ 2 ก็จะเป็นคาวเกิล เล่มที่3เนี่ยก็จะเป็นฮาร์กส่วนจะเป็นธาตุไหนอันนี้ต้องรอดูนะครับ ส่วนเวลาเรากดเข้าไปปุ๊บเขาก็จะมีภารกิจให้เราทำเคลียร์วิธีการฝึกฝน 3 ครั้ง โดยใช้เพียง monster ธาตุไฟ ห้ามใช้ monster ธาตุอื่นๆ เมื่อเราเคลียร์ไปเรื่อยๆ ก็จะได้รับเปอร์เซ็นต์การฝึกฝน และก็จะได้ของรางวัลตามช่วงนะครับ เป็นแองเจมอนธาตุไฟ essence อัคคีเหรียญโกลมหายใจแห่งชีวิต rainbow monster 5 ดาว มีสกอร์ส้มด้วยนะครับสำคัญจะอยู่ตรงนี้เลยวาคิรีธาตุน้ำถ้าเราเรียนครบจบแล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวผมไปลองฝึกฝนกันดูหน่อยผมเลือกเป็นอันนี้ละกันธาตุลม เราก็จะใช้แต่ monster ธาตุไฟ monster ธาตุไฟเคลียร์เผื่อเลยแล้วกันนะครับ เคลียร์รอบที่ 3 เสร็จสิ้นเรียบร้อยหลังจากที่เราเคลียร์เสร็จก็จะสำเร็จ2 quest เราไปกิจกรรมกระต่ายใบไม้ร่วงแล้วก็บันทึกการผจญภัยของ monster ภารกิจต่อมาเคลียร์วิธีการฝึกฝนโดยใช้ monster ธาตุน้ำ monster ธาตุน้ำเราก็คงต้องตีธาตุไฟนะครับจัดไปอีก3ครั้ง ธาตุน้ำแล้วต่อไปใช้ธาตุลมธาตุลมผมก็ลงลมแล้วกัน ลมไม่พอนะครับภารกิจที่4เขาให้ตามต่อโดยใช้ monster ธาตุแสง มีแสงแล้วก็ต้องมีมืดต่อ <laughs> หลังจากที่เราลงเสร็จทั้ง5ธาตุเรียบร้อยแล้วนะครับเขาก็จะมีให้เราเคลียร์วิธีการฝึกฝน3ครั้งภายใน60วินาทีเคลียร์เสร็จก็จะลดน้อยลงไปจาก60วิก็จะเหลือ50วิ และก็จะเหลืออยู่ที่40วิ หลังจากที่เราเคลียร์หมดเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะได้เป็นวาคิรี สีฟ้ามาเลยนะครับ1ตัวธาตุน้ำ แล้วก็เป็นตัวที่ดีด้วยสิวาคิรีธาตุน้ำสามารถเอามาปั้นได้
あなたは私が守ると誓おう。
ซึ่งผมเองก็ยังไม่มีนะครับตัวนี้นี่สัญญา monster ฉบับใหม่ ตัวดีของฟรีก็มี <laughs> ก็มีเวลาให้เราทำถึง14วันด้วยกันนะครับถ้าใครไม่รีบเดี๋ยวค่อยทำก็ได้และก็ในส่วนของ Cowgirl เขาจะให้เราผ่านวิธีการผจญภัยโดยใช้เพียง monster อัศวินวิธีการผจญภัยนะครับก็จะเป็นอันนี้ เลยก็คือ Dungeon Rune นั่นเองการดูสายของ monster นะครับให้เรากดมาที่แถบ3ขีดและเลือกในส่วนของเครื่องหมายตกใจอัศวินจะเป็นสัญลักษณ์โล่นักรบก็จะเป็นขวานสนับสนุนก็จะเป็นกางเขนนะครับแล้วก็นักเวทจะเป็นไม้คทาตามแล้วแต่ที่เขาจะให้เราลงฉะนั้นในส่วนนี้เพื่อนๆอาจจะต้องดูดีๆหน่อยนะครับและจากที่ผมลงวิธีการฝึกฝนมาผมก็สามารถมารับลูกกวาดได้ 1,600 ถ้าผมอยากจะแลกสกอร์ Transcendent อย่างที่เห็นว่าต้องใช้ 10,000 โดยรวมแล้วผมก็ต้องลงทั้งหมด100กว่ารอบนะครับถ้าเพื่อนๆสามารถทำ quest ซ้ำเลือกเป็นตั๋วเข้าวิถีการเติบโตเข้าไว้นะครับรอบที่แล้วเราอาจจะต้องใช้เป็นตั๋วเข้าโถง essence แต่รอบนี้ไม่ใช่เน้นหลักๆที่วิธีการเติบโตเข้าไว้นะครับนอกจากนี้เขาก็ยังมีในส่วนของแพ็กเกจต่างๆอย่างแพ็กเกจลูกกวาดถ้าใครรีบอยากได้ลูกกวาดเยอะๆสามารถมาเติมจัดพวกนี้ได้ถือได้ว่าเป็นแพ็กเกจที่คุ้มค่ามากๆฉะนั้นสำหรับใน part นี้ผมก็มาแนะนำเพียงเท่านี้ดีกว่านะครับกับตัวละครใหม่ในกิจกรรมของ Summoner War Chronicle อย่างที่เห็นแจกหนักแจกจริงแจกไปเรื่อย <laughs> ตัว5ดาว Valkyrie ยังมีแจกในอนาคตจะแจกเพิ่มเติมขนาดไหนอันนี้เดี๋ยวต้องรอดูอีกทีนึงนะครับยังไงสำหรับใน part นี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วก็ขอฝากรบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้หน่อยนะครับเจอกันใหม่ part หน้าไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับผมไปแล้วครับ